ครับสวัสดีครับผม สวัสดีเพื่อนๆด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ฟอร์ เฟน รถไถซิ่งนะครับผม ก็ ยังอยู่กับเจ้า L ห้าศูนย์หนึ่งแปด เอส พี อยู่นะครับผม <coughs> เป็นไถหดนะครับ ฝาน หกใบยี่สิบสี่นิ้วนะครับผม เป็นไถไถเปิดห้องนะครับ น่าจะเปิดนะ ถ้าทบต้องเริ่มจากกลาง อันนี้เริ่มจากขอบ ไปเรื่อยๆนะครับผม ตัวนี้เป็นไถ คือนี่ว่าไถตัดไล่ขี้ไถปีกายอะ ปีกายขี้ไถไปจั่งซี้ ปีนี้ตัดนะครับผม แต่ว่าตามไล่รถเกี่ยวอยู่ เอาลงเลิกบ่ได้เลย <laughs> แหลมเข้าไปเลยนี่ <laughs> มันใบใหญ่นะครับ ใบยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่นี่บ่แม่นอยู่ฮอด รุ่น รุ่นหกสองอ่ะ ใบยี่สิบสี่อ่ะ ถ้าเจ็ดศูนย์ขึ้นไปนี่จั่งสิเป็นใบยี่สิบหกแม่นบ่ หรือเจ็ดศูนย์ก็เป็นใบยี่สิบสี่คือกัน คันนี้กลับกระทะล้อไป บ่ คันนี้บ่ทันกลับกระทะล้อนะครับ จุกลมยังอยู่ทางนอกอยู่ เอ่อ ตอนนี้บ่รู้ว่าราคาอยู่เท่าใดนะครับ ตัว L ห้าศูนย์ นะ ตัวเปล่านี่อยู่ประมาณหก บ่รู้ว่ามันฮอดหกสิบสามไป บ่หกสิบสามก็หกสิบสี่นี่ครับ ตัวเปล่านะครับ เฉพาะตัวเปล่านะ แต่ก็น่า น่าเล่นนะครับตัวนี้ ตัว อั่น ห้าศูนย์ นี่ ผมว่ามัน มันแล่นไวดีว่ะ รอบมันได้กว่า อั่น รอบมันได้ รอบมันได้ รอบมันได้กว่าตัวสี่เจ็ดอยู่ เว้าง่ายง่าย รอบมันไวดีนะครับ เคยไถ ไถข้างข้างกันจั่งซี้นะครับ ไถปีกายอะ ยี่สิบไร่อะ ห้าศูนย์แล่นเอาแป๊บเดียวอะ บียี่สิบเจ็ดสอง เออไปโทรบอกผมถือละ ขี้เมานี่อิสระเลย บ่ได้ตั้งสปริงอัดท้ายเลย บ่ บ่ได้ใช้เลยนะครับผม ถ้าเราขึ้นสุดแล้วเด้ แต่ว่าถ้าตั้งคัดปริงคัดท้ายตึงมันสิไถดีกว่านะครับ จากที่ผม แต่มื้อนี้ไปไถก็บ่ได้ตั้งสปริงคัดท้ายเดะ เก็บมุมนะครับ เก็บมุม ถ้าบ่ลงคาดนี่ไถง่ายนะครับ ลงคาดนี่ไถยาก โอ้ ต้องเผื่อไว้หลายเนาะ จั่งซั้นคาดก็ตำคันแท ดึงรถว่ะ แต่ว่าขี้ไถมันกบดีอยู่ คือฝนมันหัวแต่ตกจักมื้อวะ สองสามมื้อว่างหั้นนะครับผม มันก็เลยบ่ไง เอาง่ายง่าย บ่ค่อยไงปานใด โอ้ ถ้าฝนบ่ทันตกนี่ โอ้ ไถบ่ได้นะครับ หมอก ส่ำหมอกลงอะยามมื้อเช้าเป็นเส้นเป็นเส้นมาเลย ไงแรงนะครับ ก็ขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้นะครับผม ก็ขอบคุณที่เข้ามารับชมและติดตามนะครับ เพื่อให้กำลังใจนะครับผม ก็สิพยายาม หาถ่าย ถ่ายไปเรื่อยเรื่อยนะครับผม เดี๋ยวสิพาลงทุ่งไปเบิ่งค่ายสีเขียวนะครับผม ก็อยู่บ้านมีแต่รถ รถส้มนะครับ บ่ บ่มีค่ายสีเขียวนะ รถส้มอะหลายอะอยู่บ้าน บ้านผมนี่มัน มันสี่หมู่บ้านเนาะ รถเนี่ยประมาณห้าสิบคันอะ มันถูกนะครับซุมื้อนี้หมู่รถมือสองมันหลาย ผู้ใดก็ซื้อได้นะครับ หมู่ตัวสามสี่นี่แสนกว่าบาทหนึ่ง ส่ำซื้อมาใช้ ส่ำของเจ้าของนี่พอดีนะครับ บ่ได้ บ่เน้นรับจ้างนะ รับจ้างก็ได้คือกันนะครับ หมู่ตัวสามสี่ ก็สิขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้นะครับผม โอกาสหน้าว่ากันใหม่นะครับ มาบ่ทันตอนเพิ่นปั่นคันแทนะครับผม พอดีเอารถเขาเมียไปไว้ แล้วก็เอาน้ำมาให้งัว สวัสดีครับ